มันบอกว่าพวกมึงรีบๆกดมันไม่มีเวลา
เออ เออเออมันชอบมันชอบพูดคำนี้เออมันบอกมันไม่มีเวลามันบอกว่ามันทำงานมาสิบเอ็ดชั่วโมงแล้วมันไม่ค่อยมีเวลาตันตู้ชื่อเฮียอะไรวะ
เย้
มุดออลงมุดออล่าเดี๋ยวแม่งไม่ต้องเห็นไอ้สัตว์ ต้องเห็นออร่าใด
เออกูลืมใส่บิดเบือนมันเลยไอ้เหี้ย
ขวาบนมั้งเนี่ย ใช่ป่าว
เปิดกูปั่นขวาล่าง
กูเกิด อะไรเป็นบนไอห้องไอห้องรูใช่ปะ
อุ้มโอ้เว็บ
เนี่ยเนี่ยบนนี่บนเออ
ไอ้มิติ
โอเค
ห้องเรโมทบนกูปั่นขวาล่าง
ไอพี่มาดิ
เออกูมารอซ้ายกูรอกูรอเอ้ยมันอยู่ไหนวะ
กูอยู่ตู้ในในในเนี้ยไอเฮียบอกยังไงวะห้องห้องห้องกลางกลางแมปอะเอ้ยมันกำลังมา
เมื่อกี้มาใส่อะไรวะ
เฮ้ยกูโดดเรียกมันอยู่ห้อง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 ซ้ายบน
เปิร์กอะเต่าขาวอะไร
มันกำลังเดินมาหากูห้องซ้ายบนอ่ะ เสียงหัวใจมาจากตัวมันวิ่งอ่ะ
มันมันทำไอ้เฮียอะไรมันมุดมันมุดมันมุดเอาล่าเอาล่าเอาล่ามุดเอาล่ามุดเอาล่า
มันวางมุดมุดมุดมันมุด มันมุดไปซ้ายกลางเว้ยซ้ายกลางไปซ้ายกลาง
มุดเอาล่า
มุดไปซ้ายกลาง
มากู
เดี๋ยวเหี้ยนี่โดนกูส่องแล้วจะหาออร่าไม่เจอสามสิบวิก่อน
อยู่ไหนไอ้แต่มึงเห็นห้องรอบยาวปะที่มัน
เฮ้ยไล่ผมไล่ผม
ไม่รู้ไม่รู้
มีตู้
ไล่ผมขวากลาง
ไม่รู้ไม่รู้โอเค
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
อะไร อะไรอะ
ไอ้เหี้ย
มันส่องไม่ได้ เราเข้ามา
อะไรวะ เปิดตู้เหรอ
มันเห็น
ยัดแม่มันปิงไอ้เหี้ย
เราตอนใส่ดิ้นมาวะ
ไม่ได้ใส่
กูนึกว่ากูนึกว่ามันไล่กูนึก
อะไรย่าอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามันไล่ไอ้เซย่าอยู่ไอ้สัตว์กูวิ่งไปกระโดดตู้
ขวาล่าง
อ๋อพี่ได้
เอามาเหรอ
พี่ไปพี่ไปพี่ไปช่วยไปช่วย
เออ
ไม่น่ามาเว้ย
กลับมา
เฮ้ยอยู่กู
มันกลับมามันกลับมา
เฮ้ยเฮียมันปิง
เออมันปิงดิไอ้เหี้ยมันดึงตู้กูอย่างปิงเลย
ระยะเทรดได้เทรดก่อนนะ
โอเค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 เดี๋ยวเทให้
เนี่ยห้องเนี้ยแหละห้องเนี้ยที่กูจะให้มึงมาแต่แกจะตันตู้มัน
อ่าห้องสี่ตู้นะเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป
เสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยมันปิงว่ะเอ้าไปไหนอะ วางให้กูวางให้
เอาลง เออ
น่าจะเอากู
ไอเบนซ์มาซ้ายบนมาซ้ายบนได้เปล่า
เออเออกำลังไป
เออมันไล่กูไล่กู
อ่ะที่กูปั่นอ่ะห้องห้อง
อ้าวมันไล่เซียว่ะ
ห้อง ห้องซ้ายบนเสีย
โอ้โหเฮียปิงขนาดนี้
ไม่ได้
เออมันปิงมันปิงกู
ตีนเมื่อกี้มันขึ้นเมื่อกี้มันขึ้นปีแดงอยู่
เย็ดแม่มัน เย็ดแม่ เออ
เดี๋ยวปั่นก่อนปั่นปั่นก่อนเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลยเดี๋ยวขอเลย
ปิงอะ
เสาขาวเครื่องกู มุดหน่อยดิมุดหน่อยเดี๋ยวกูจะแกล้งเข้าตู้ให้เห็นเร็วๆมุดหน่อยเร็ว
ตามกูอยู่มั้งเนี่ย
นอตออยู่ไหนวะ
อยู่ใกล้อ่ะอยู่ขวาล่างนะ
อยู่กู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 ไล่กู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 
มาดึงได้นะเอาดิ้นฮุกอะ
ได้เอ้ยผมไม่ได้เอาดิ้นฮุกมา
เอาเหรอ
อยู่ไหนอยู่ไหนไอเวน
อยู่เฮียอยู่ห้องตรงอยู่ห้องขวากลางตรงที่เซียแถวแถวเซียคนแขวนอะ
อ่า
ระวังนะตอน
เฮ้ยใช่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 เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่ห้องขวา
ห้องที่ตู้เยอะอะห้องที่ตู้เยอะอะ
อ่าอ่าเล่นไปก่อนเล่นไปก่อนกูปั่นคนนี้เสร็จแล้ว
อ้าวมันไม่ไล่ ไอ้เหี้ยมันมองรอยเท้ายังไม่เป็นเลยเดี๋ยวเวลาอยู่กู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 
ไม่ได้เหรอ แค่ไอ้เหี้ยหลุมวัน
โอ้โหลมไม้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  เฮ้ยไม่กล้าอุ้ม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 มันปิงไหนเฮีย
อุ้ย
พี่เอกรอแล้วพี่เอกรอแล้วพี่เอกรอแล้วฉีกไปได้นอต่อ
โอเคโอเค มึนมึน
เดี๋ยวพี่เอกตันแล้วพี่เอกไปเข้าตู้ตรงนี้ได้นะ ไม่กล้าอุ้ม
กูจะปั่นละ ปั่นชั้นสามนะ
อ่าเรียบร้อย
โอเคพี่
อุ้ยไอ้เหี้ย
มันปิง
แม่
มีแทงอยู่
พอรอรอรอก่อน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  เหี้ยไม่ได้ว่ะ ตีเข้าตีตีเข้าดิ
อ้อมไปไหน ยังไม่ได้เข้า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 
เดี๋ยวไปก่อนไปก่อนไปก่อนเลยเลยไปเข้าเลย ไอ้ตัดนี่โดนกูละโดนละโดนละโดนละ
เข้าแล้ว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 
เออเออกูมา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  กูมากูมา โดนไปก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยวเดินมาโดนกูอีก เฮ้ย
มันรู้
โอ้ไอ้สัตว์นี่ไอ้เหลี่ยมนะเหลี่ยมนะเหลี่ยมนะไอ้สัตว์เหลี่ยมนะ
หลุมระเบิดหลุมระเบิด
เปิดโอ้ยท้าย
เหลี่ยมนะ
หลุมไหนวะ
โอ้ยแม่งเห็นเลยตรงที่มึงโดนแขวนแหละแต่ย่าแล้วมันไม่ถือไม้แบบนี้
กูไปกูฉีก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 
เออมึงส่งเฟสแล้วใจเย็น
เฮ้ยมันไล่มันจะไอเบนเว้ย
เฮ้ยมันจะเอากูตายมันจะเอากูตาย
มันจะไอเบนมันจะไอเบน
เออผมไป
เออกูครบอยู่
นอกต่อป้าไหนอะ
ปั่น
ไอเบนมาเล่นรอบนี้ได้นะรอบที่มัน
นี่ ปั่นบนกลางเลย
เอาละโอเคเดี๋ยวไปดูให้
ที่ที่กูนอนเนี่ยเรา save ไปเลย เฮ้ยกลับมากลับมากลับมาไปไปยูไปยูก่อนไปยูไอ้เบนก่อนไปยูไอ้เบนก่อน
โอเคโอเคโอเคอยู่ไหนฮะปั่นอยู่ไหนกันอะ
กูอยู่ชั้นสาม
บนกลางบนกลาง
อยู่บนกลาง
กูอยู่
บนกลางเลยบนกลางเลยเบน
พี่
โอเคโอเคโอเค
ห้องห้องนั่นน่ะ
บนกลางเหรอโอเคไอตรงห้องห้องหลุมอะนะ
ห้อง
ใช่ใช่
ใช่พี่ ขวาเครื่อง
เฮ้ยมันไปว่ะ มันเดินไปว่ะ
มุดมั้ง
ไม่มุดไม่มุดเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
อุ้ยมันเดินมา
เฮ้ยผมปั่นปั่นก่อนนะพี่เอกเดี๋ยว
ใช่ใช่เดินไปเลย
ไอ้เหี้ย
ไปดึงให้
เออปั่นเลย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 
แปลกๆละ
มา
หลุมระเบิดนะไอ้สัส
ต้องส่งต้องส่งต้องส่งไอ้เบนซ์อะส่งไอ้เบนซ์ก่อน
กูไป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 มันน่าจะไม่เจอกูมั้งกูมาก่อน
ห้อง
มันเดินลงมาพี่
กูฉี่ก่อนเลย
ตามตามรอยพี่อ่ะ
เอากูจะเอากูจะเอากูจะเอากู
เออเออตามไปตามตามมึงไอ้เบนซ์เบนซ์วิ่งไปเรื่อยเล่นลากไปเรื่อยเดี๋ยวให้เตย่าช่วย
เฮ้ยมันไม่เอาแล้วมันไม่เอาแล้วมันไม่เอาแล้ว
เจอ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 กลับมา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 
กลับมากลับมา
โอเคโอเคกูปั่นฟรีกูปั่นฟรี กูปั่นอยู่ซ้ายล่างนะ
เออปั่นปั่นปั่น
ปั่นอยู่ซ้ายล่างปั่นอยู่ซ้ายล่างเอ้ยทำไมกูเห็นเงามันด้วยอ่ะอุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยไล่กูนะ
เออกูเห็นแล้วทุกคนเห็นเงาไหมมันเดินมันเดินอยู่มันเดินอยู่มันเดินอยู่
เออ
ทุกคนดูดิ
ไปไหนวะ
มามาบนกลางพี่
พี่เห็นเอาพี่เอามองไม้เอาปะ
ไอ้เตย่าซ้ายเนี่ยเนี่ยไม่มีมาไอ้เตย่าสายกลางเตย่ามารีคูสายกลาง
เออ
กูเห็นมันวิ่งอยู่เนี่ยในจอกู มันวิ่งไงเลย
ได้เหรอ
ไอ้เหี้ยกู hack map เอ้ยหยุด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 ทืบทืบอะไรไม่รู้ทืบ
ไปวะ
มันมันเทือบเครื่อง
อะไรไม่รู้กู hack map กู hack map กู hack map วิ่งอยู่วิ่งอยู่วางหลุมวางหลุม
มันวางหลุม
วางหลุมวางหลุม
มุดมุดมุดแน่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 
จะมุดจะมุดจะมุดแล้วจะมุดแล้ว มุดแล้ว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 
เห็นเห็นนะน่าจะเห็นนะ
มุดแน่มุดแน่มุดแน่ เออเออให้มันเห็นไป
เห็นที่รอยอะไร เฮ้ยกูเห็นกูก็เห็นเงาเหี้ยอะไรอ่ะ
เออใช่มึงเห็นยังไอ้เนี่ยมึงเห็นยังมึงเห็นยังเอามองไม้มา
เออ เห็นแล้ว
เฮ้ย
เห็นแล้วตรง
ใช่ปะ
เฮ้ย
ใจ
มึงเห็น
เฮ้ยตู้ตู้ตู้ในห้องซ้ายล่างอ่ะไอ้เบนซ์มันมีตู้สองฝั่งอ่ะตู้ฝั่งให้เตย่าลากมาดิ
โอเคโอเค
มันสมมุติอีก
ให้เตย่า
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยมุดมุดมาบนกลางพี่
โอเคโอเค
ตัดเอ้ยแม่มึง
ผ่านได้เครื่องนี้
โอ้โอเค
มึงโดนตู้นี้แน่สองตู้เนี้ยมึงเดินวนมึงโดนแน่คนละมุม เย็ดแน่ต่อยมวยกูบอกเลย
ไอ้เนี่ยมึงเห็นใช่ปะ
แต่ห้องนั้นใช่ปะ
เออเนี่ยที่มันมันตีอะมันตีนะมันตีแล้วมันตี
เออ นี่ เฮ้ยเห็นอยู่เห็นแล้วเต็ม
อุ้มอุ้มอุ้ม
อืม เสาขาวยังวะยัง
มึงก็ดูดิเราเห็นน่ะ
ใช่กูเห็นมันเป็นเงาอะ
แขนแขนแขน
อ้าวไม่
บนกลางอย่างเงี้ยปะ
บนกลาง
มันสมมตินะ
ไอ้เบนซ์ไปเข้าเบนซ์ไปเข้าก่อนเบนซ์ไปเข้าก่อน
ไปเข้าเข้าเข้าดิ
โอเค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 กูก็เข้าตู้นี้นะตู้ใกล้
เบนซ์ไปเข้าก่อนเบนซ์ไปเข้าก่อน
เออมันเจอกู
นะกูเข้าตู้ใกล้เลย
เออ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 
กู กูในนี้ก่อน
เออ
แต่ย่าห้องเนี้ยสองตู้เลย
มันจะเป็นรอบแบบว่าเออ
ตู้สองมุมเลย
ในห้องในห้องอ่ะในห้อง
กูก่อน
นี่แหละนี่แหละทั้งสองตู้นี่เลยสองตู้นี่เลยสองตู้นี่เลย
เออเออทางนี้แหละทางนี้แหละทางนี้แหละ
เออเห็นแล้ว
ปั้งก่อน
ไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้เชี่ยมันปิงกูบอกให้
เอ้าไอ้กูตายแล้วนะ
เออเดี๋ยวให้พี่เอกตันไง
เออเออเออนี่ไงเฮ้ยไอ้เหี้ยเราไม่โดนได้ไงอ่ะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
พี่เอก
ไปดึงก่อน
กูไปแล้ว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 
ไอ้แม่เย็ด
ไอ้เหี้ยกูกูไปดึงก่อน
ไอ้เหี้ย
มันจะเอากู
พ่อกูตายเหรอไอ้เหี้ยแม่งตันไม่ไม่ไม่โดนสองคนเลยอ่ะไอ้เหี้ย
มันจะ เฮ้ยจะฆ่ากูมันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากูมันจะฆ่ากู
เออบล็อกไว้ก่อนไปบล็อกไว้ก่อน เราตอนไปแทงหลังว่าไปบล็อกก่อน
มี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 
ไปซ้ำบนกลางให้
มีแทงหลังมีอเดีย
ห้องห้องรอบยาวห้องรอบยาวห้องนี้ไม่มี
ไปซ้ำบนกลางให้
กูเข้าอยู่กูเข้าอยู่กูเข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่
ตู้เยอะ
ไอ้เหี้ยนี่โดน
กูไปแล้ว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 
ผมเข้าผมเข้าต่ออุ้ย
บอดนานบอดนานมากบอดนานมากบอดนานมากอุ้ยบอดนานมากโอ้ยหาไม่เจอเฮ้ยเงย
เออ
เอ้ยไม่เหลืออะไรแล้วเครื่องนี้
ผมมีแทงผมมีแทงเอาใหม่เอาใหม่
เหี้ย
กูอยู่กูอยู่ล่างเลยอ่ะกูอยู่ชั้นบนอ่ะ
กูปั่นอยู่กูปั่นอยู่
บอดไปอีกมึงนานด้วย
เออปั่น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 
ฟรีฟรีฟรี
นานด้วย
ปั่นปั่น
นานด้วยแค่นั้นไอ้สัตว์นี่
กลับมาอุ้มกลับมาอุ้มเดี๋ยวโดนผมอีกดอก
แล้วกูรีไวด้วยไอ้เบสอยู่ไหนอะไอ้เบส
ข้างล่างล่างกลาง
อยู่ชั้น
ชั้นข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะ
อ่าอ่า
ไอ้เหี้ยมันปิงจัดเลยมันต้องโดนตันแล้วอะโหล
ชั้นสามใช่ป่ะ
หกสิบแล้ว
ชั้นสาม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 
อือฮึ
ใครมีอาดีมั้งวะกูมีอาดีอะ
ผมมีผมมีผมมีผมเล่นอยู่ เล่นอยู่ซ้ายบนเหรอ
ไอ้เหี้ยไม่ตันไม่โดนได้ไงรอบเหี้ยเหี้ยแบบเมื่อกี้ยังไงก็ต้องโดนไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวจัดแม่งซะหน่อยได้เอ็นเกมอะ รอ
มันปิงอะต้องหาต้องต้องต้องรอบยาวอะไอ้รอบยาวอะโดนชัวร์
ต่อข่าวไปแล้วอะต่อ อุ้มปะโอเค
โอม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 
มันเสาข่าวไปยังวะ
ยัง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 
ยังยัง
ใช่นะ
อุ้ยทันปะ
แข่งไปเลยพี่
ทัน
กูเสร็จอะ
แข่งไปเลยแข่งไปเลย
ทันทัน
ทัน
แข่งไปเลย
ทัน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 สวย
ทันทัน เปิดประตูกัน เปิดไหนกันอะ
มันวิ่งไปขวากลางพี่เฝ้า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 
ยังเพิ่งฮิวกันเสร็จเพิ่งฮิวกันเสร็จ
เออกูเปิดขวากลางฮะ
เออเปิดไปก่อนเปิดไปก่อน
มันอ่ะระวังเจอนะพี่เซย่าอยู่
มัน
ห้องนั้นอะ
โอ้โหมันพังไม้อยู่ตรงนี้นะประตูอะ เช็คประตูเช็คประตูขวากลับไปแล้วกลับไปแล้ว
กูเปิดซ้ายให้
เปิดขวาฮะ
เฮ้ยมาประตูซ้ายใช่ปะอ๋อไล่พี่เอกอยู่กูเปิดประตูเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดประตูซ้ายให้แป๊บนึง
โยกูโยกู โยกูโยกู โยกูโยกู
ขวาเสร็จแล้วขวาเสร็จแล้วมึงเข้าตู้ดิมึงเข้าตู้ดิ
แป๊บนึงเดี๋ยวกูเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูเปิดนี่ใส่ก่อนเจ้าตู้ไหนพี่เอก เจ้าเจ้าตรงไหน
กูอยู่ตรงตู้ตรงตรงตู้ไหนก็ได้มึงมึงหาตู้เลย
เนี่ยไอ้ตรงห้องอะไรแกที่เราตันกันไม่โดนอ่ะ
ได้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 มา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 
ซ้ายล่างอ่ะ ซ้ายล่างอ่ะซ้ายล่าง
กูลังวิ่งไปกูลังวิ่งไปกูลังวิ่งไป
ประตูมันอยู่ตรงซ้ายล่างเลย
เอ้ยมันไปเช็คประตูมึนอะไรวะ
มัน
เดี๋ยวกูลากไป
ไอ้สัตว์เอ้ยมันมัน
ตรงไหนมาตามกูมาอยู่
กูอยู่ซ้ายล่างซ้ายล่างห้อง
สาย
ไหนวะ
เมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ไงห้องเมื่อกี้เลยห้องเมื่อกี้เลย
ล่างสายล่างห้อง ห้องที่เรา
ไหนวะ
ที่ไหน
ไอ้ที่มึงลากเข้ามาแต่ยาก
เออที่มึงลากเข้ามา
อ๋อเมื่อกี้เหรอ
เออเออเออ
โอเค
อ๋อ
เออ
โอเคโอเค
ห้องนี้ห้องนี้
โอเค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  ตู้ไหนวะ
ตู้เดิมเลยกูอยู่ตู้เดิมเลย
เอาไอ้เชี่ยไม่ใช่ตู้นี้
คนคนละห้องไอ้เลยย่า
ไอ้เชี่ย
กูอยู่ตู้เดิมกูอยู่ตู้เดิม
ไอ้เชี่ยกูหลงวะ
กูรีของก่อน อยู่ใกล้ๆมึงอะแต่ยากใกล้ๆมึงเลยมึงวิ่งแค่ลงซ้ายล่างจบเลย
เออ
มึงลงมามึงแค่ลงมาซ้ายล่างจบเลย
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้วน่าจะใช่อ่ะห้องนี้ตู้ไหนวะ
เออ นี่แหละนี่แหละนี่แหละใช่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 สองตู้เลยปัง
เออเออ
สองตู้เลยสองตู้
เฮ้ยมันเอาไลท์บอลมาเหรอทำไมส่งไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งได้
ปัง
เออไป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 กูไปก่อนละ
บอดบอดบอดนะหันหน้าเข้าตู้ไปแล้วนู่นนู่นนู่น
กูไปแล้วกูไป
หันหน้า
โอ้โหไปแล้ว
หาไม่เจอหาไม่เจอหาคนไม่เจอ
กูไปแล้วกูไปแล้ว กูไปขวาแล้วไอ้สัตว์
มันยืนนิ่งแล้ว
เอาออกจากปากเลยเอาเลย
เอา พอแล้วมึงอะเลอะเทอะ
มันบอกว่าเราเล่นไม่แฟร์ อ้าวอะไร
ไม่นะ
What are you doing อะไรวะก็ปั่นไฟจนเสร็จแล้วฮะเหรอ
มันบอกว่าอะไร มันบอกว่าอะไร
อะไรอ่ะ มันบอกว่ามันบอกว่ามันบอกว่าเราเราเล่นไม่แฟร์ อืม แบบเราแกล้งมันอ่ะเออเราไปดันตู้แต้มมันแกล้งมันอ่ะ I'm going back to solo queue
เอ้า กูก็บอกแล้ว กูก็ให้มึงแฟร์แล้วไงเกมที่แล้วอะเป็นไงอะ
เอ้า มึงมึงมึงก็บอกเด่นนะแต่มึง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 บอกเด่นแต่มึงบอกมึงจะฆ่าสี่ไงมึงจะได้ไม่โดนแกล้ง
มันบอกเราเจนรัด มันบอกเราเจนรัดเจนรัดเฮียเจนรัดเสร็จไปนานแล้วไอ้สัตว์กูบอกให้นี่ตันตู้กันตั้งหลายดีไอ้เหี้ย
มึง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 บอกเด่นไหนบอกว่ามึงจะฆ่าสี่ไงเออมึงจะได้ไม่ต้องโดนแกล้งมึงจะไม่เห็นฆ่าเลยมึงด่ามันดิมึงด่ามันดิ มึงด่ามันดิมันจะตอบว่าอะไรวะ
เอามันบอกว่าใน Discord เอ้าก็ตอนแรกมันบอกว่ามึงให้กูเอาเพื่อนมาไอ้เหี้ยไอ้แต่กูมีเพื่อนนะกูผิดอะไรวะมันบอกว่ามึงเอาเพื่อนมาเลยเอ้ากูก็เอาเพื่อนมาแล้วกูผิดตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ปักไอ้สัตว์นี่พอแล้วแล้วเลอะเทอะแล้วไอ้สัตว์เนี่ยเริ่มเลอะเทอะแล้ว โอ้โหเหี้ย
ไปละ เลอะเทอะชิบหาย
เออนี่ขนาดให้แก้ตัวให้ใส่ด่านที่ตัวเองเล่นง่ายด้วยนะไอ้เหี้ยปิงด้วยนะไอ้สัตว์ประเด็น
เจนรัดเที่ยอะไรเดเลอะเทอะชิบหาย อะไรมันบอกว่ามันเก็บสี่ทุกเกมอะ <laughs> เดโม
เออมันบอกตอนแรกคือกูเล่นฆ่ามันใช่ไหมมันบอกว่ากูอ่ะกูคือกูมันเป็นโจทย์กูไงกูบอกว่าไอ้เหี้ยแม่งไปปล่อยคนอื่นนอนแล้วก็มาหามันอะไรอย่างเงี้ยเออบอกว่าถ้าเกิดเป็นมันนะมันก็คงปล่อยคนอื่นออกไปแล้วอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดมาเล่นแบบเอาจริงอ่ะมันก็คงฆ่าสี่ทุกตัวเพราะว่ามันเป็นตัวนี่คือตัวหลักมันเลย <laughs> กูจะหลุดได้สัน
ไหนบอกว่ามันไม่มีเวลาแต่ทำไมมันยังอยู่พิมพ์ตั้งนานเลยอะ
เออบอกไปทำงาน
กูไม่เข้าใจวะบอกว่าถ้ามาแอคบอกว่าเออเร็วๆหน่อยดิไอ้เหี้ย
มันบอกว่า กูเจอมันคลิปที่แล้วมันครั้งที่แล้วมันบอกว่ามันอ่ะโดนรถชนมาหัวไม่ค่อยดีจำอะไรไม่ค่อยได้เออแล้ววันนี้มันบอกว่าวันนี้มันมาเจอกูบอกว่ามันโดนรถชนมาขามันไม่ค่อยดีเดินไม่ค่อยได้บอกเลยเล่นเกมเยอะ เชี่ยอะไรแม่งก็ไม่รู้ไอ้สัส I play this game for fun
แล้วมันโจทย์มึงได้ไงตั้งแต่ไหน
อ๋อไอ้เหี้ยเกมแรกโหนานแล้วนี่กูมีมีมีประมาณประมาณจะสิบ
นานวะ
อี พี แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยคือจบเกมแล้วมันด่ามันด่ายับเลยแบบว่ามันด่าแบบมันด่าแบบมันด่าแบบด่าเสียหมาเลยอ่ะมันด่ามึงเละเลยอ่ะถ้าเกิดมันถ้าเกิดมันแบบว่าเล่นไม่เออไอ้เหี้ยเนี่ย
มันไอเนี่ยเหรอ
ดู <laughs> ดูคลิปช่องกูมันด่าหูมันด่ายับเลยสัตว์มันจบเกมมามันบอกไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ยแม่งแบบมันด่าแบบด่าด่าพ่อด่าแม่มันด่ายับเลยอ่ะมันบอกว่าเออ
มัน ชื่อมันคนอาหรับอ่ะไอพวกอาหรับมัน toxic อยู่แล้วอ่ะ
เออ
เดดบายอ่ะ
เนี่ยเนี่ยบอก I can't play the game because my hand are tied I work เนี่ยมันบอกมันบอกเล่นสิบเอ็ดมันบอกว่ามัน ทำงานมาสิบเอ็ดชั่วโมงทำงานสิบเอ็ดชั่วโมงเหี้ยอะไรบ้างเล่น Dead by ตั้งแต่ตีหนึ่งไงสัตว์จะไม่เลิกเล่นเลยเนี่ยเหี้ย
กูชอบต้องบอกว่าพวกมึงเร็วๆดิกูไม่ค่อยมีเวลา
เอาแล้ว